โรงเรียนถนอมศรีศึกษาตั้งอยู่เลขที่ 58 ถนนสุขยาง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2505 ปัจจุบันซิสเตอร์นารานิยมไทย เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา จากการดำเนินงานกิจการบ้านสีคุณธรรม ประจำปีการศึกษา 2565 ประกอบด้วย สีเหลือง สีชมพู สีเขียว และสีฟ้า แต่ละบ้านสีคุณธรรมจะมีกิจกรรมที่แตกต่างกัน เพื่อให้สอดคล้องกับนักบุญประจำสีของตนเองดังนี้ สีเหลือง สีประจำนักบุญคือ นักบุญดอมินิกซาวิโอ และนักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซู โดยมีหัวข้อเน้นระเบียบควบคู่กับสโลแกนที่ว่า มีระเบียบเฉียบวินัยใช้สติ โดยการเน้นกิจกรรมด้วยการนำแบบอย่างนักบุญของทั้งสองท่าน ที่มีระเบียบวินัยในตนเอง การช่วยเหลือ การชักจูงเพื่อนในสิ่งที่ดี ประกอบด้วยกิจกรรมดังนี้
สีเหลืองนักบุญประจำสีคือ นักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซู และนักบุญดอมินิกซาวิโอ สโลแกนของสีคือ รักระเบียบเฉียบวินัยใช้สติ 3 4 รักระเบียบเฉียบวินัยใช้สติ Love Serve Forgive 3 4 Love Serve Forgive Love Serve Forgive Love Serve Forgive SISM รักรับใช้อภัย SISM.
1. กิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธง ถึงจะเป็นกิจกรรมที่ทำเป็นประจำทุกวัน แต่เชื่อว่าทุกโรงเรียนต้องมีนักเรียนที่คุยกันในแถว ซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาติของเด็ก ดังนั้นจึงได้ทำกิจกรรมหน้าเสาธงนี้ขึ้นมา เพื่อให้เพื่อนเตือนเพื่อนขณะเข้าแถว ว่าตนเองควรปฏิบัติตนอย่างไร ถึงจะเป็นบุคคลที่มีระเบียบวินัยในตนเอง 2. กิจกรรมเดินขึ้นแถวห้องเรียนอย่างเป็นระเบียบ เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุขณะขึ้นบันได เพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้หากไม่รู้จักประมาณตนเอง ว่าขณะนี้ตนเองกำลังทำสิ่งใด 3. การวางรองเท้าให้เป็นระเบียบ เพื่อฝึกฝนความเป็นระเบียบ การจัดการชีวิตที่มีความเป็นระเบียบ รวมถึงการฝึกตนเองทั้งที่บ้านและที่โรงเรียน ให้รู้จักจัดเก็บสิ่งของให้เป็นระเบียบเรียบร้อย 4. การทานอาหารให้หมดจาน ถือเป็นวินัยที่ดีในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ไม่มีอาหารที่จะทาน ให้รู้จักคุณค่าของอาหาร และสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา 5. การให้เกียรติ การให้ความร่วมมือ การทำกิจกรรมต่างๆภายในสถานศึกษา เพื่อให้เด็กได้รู้จักหน้าที่ในขณะที่ทำกิจกรรม มิให้รบกวนเพื่อนร่วมข้าง หรือขณะที่ทำกิจกรรม โดยเด็กนักเรียนทุกคนต้องรู้จักหน้าที่ในการดำเนินการ 6. กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา และกิจกรรมวันสำคัญของชาติ เพื่อให้เด็กเข้าร่วมกิจกรรมในการแสดงความเคารพ และการแสดงความจงรักภักดีต่อชาติบ้านเมือง สีชมพู นักบุญประจำสีคือ นักบุญอักเนส และนักบุญเบซุโก หัวข้อประจำสีชมพูคือ ความรัก สโลแกน รักตนเอง มีน้ำใจ รักษาวัฒนธรรม โดยการเน้นกิจกรรมที่มีแบบอย่างทั้งสองนักบุญในการแสดงออกถึงความรัก ความศรัทธา การแบ่งปันให้กับบุคคลรอบข้าง และกิจกรรมประกอบด้วยดังนี้
รักตนเอง มีน้ำใจ รักษาวัฒนธรรม Love Love Forgive Love Love Forgive SIHM รักรับใช้อภัย SIHM 1 2 2 3 1 2 1 2 1 Love Peace.
1. กิจกรรมวันศุกร์ต้นเดือน โดยกิจกรรมดังกล่าวจะมีนักเรียนระดับชั้นแต่ละชั้นหมุนเวียนกันเพื่อเข้าร่วมพิธีบูชามิสซาขอบพระคุณในวันศุกร์ต้นเดือน เพื่อให้ทราบถึงพิธีกรรมทางศาสนาคริสต์และการได้รับพระพรจากพระเป็นเจ้า รวมถึงการแบ่งปันด้วยการรวบรวมเงินทำบุญเพื่อถวายในพิธีกรรมทางศาสนา 2. กิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อเป็นการทำนุบำรุงศาสนา เนื่องจากทุกศาสนาล้วนแล้วสอนให้เป็นคนดี มีศีลธรรม ไม่แบ่งแยกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพราะเราคือพี่น้องกัน รวมถึงการทำบุญในโอกาสวันพ่อแห่งชาติ 3. กิจกรรมโตไปไม่โกง เป็นการอบรมเพื่อให้เด็กนักเรียนได้รู้ถึงบทบาทหน้าที่ของตนเอง ในการอยู่ร่วมกันของสังคม ในการรักตนเอง รักคนรอบข้าง และรักสังคม 4. กิจกรรม พี่ดูแลน้องในยามเช้า เข้าแถว ขณะมาโรงเรียน โดยจะมีพี่ๆคอยวัดไข้ ล้างมือ และเว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อป้องกันโรคระบาด ขณะขึ้นแถวห้องเรียน ขณะทานข้าว ขณะเข้าแถวหน้าเสาธง รวมถึงการเข้าแถวซื้ออาหาร เพื่อลด ภาระการแพร่ระบาดของโรค รวมถึงการแจกจ่ายให้ความรู้เกี่ยวกับโรคภัยต่างๆ 5. กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับนักบุญประจำสีของแต่ละสี เนื่องจากทุกนักบุญเป็นต้นแบบที่นักเรียนสามารถเรียนรู้ และนำสิ่งดีๆของนักบุญทั้งหมดไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม 6. กิจกรรมกีฬาสีสัมพันธ์ โดยการนำผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม พอผู้ปกครอง นักเรียน และโรงเรียนให้มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เพราะโรงเรียนไม่ใช่เป็นของโรงเรียนเท่านั้น แต่โรงเรียนคือของทุกๆคน สีฟ้า นักบุญประจำสีคือ นักบุญยอห์นบอสโก และนักบุญมัสซาเรโล หัวข้อ การรับใช้ สโลแกน ฟ้ารับใช้ให้อภัยกัน โดยกิจกรรมที่เน้นนักบุญทั้งสองท่านเป็นแบบอย่างในการช่วยเหลือ ในการแบ่งปัน การเห็นใจผู้ที่ลำบากกว่าเรา ประกอบด้วยกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมการแยกขยะ โดยมีนักเรียนแกนนำ สอนน้องๆรู้จักแยกขยะ ระหว่างเศษกระดาษ กล่องนม ขวดน้ำพลาสติกอย่างชัดเจน และมีการจัดแบ่งกลุ่มนักเรียน หมุนเวียนรับผิดชอบการจัดเก็บขวดในแต่ละอาทิตย์ เพื่อลดภาวะโลกร้อน และลดขยะ 2. กิจกรรมจิตอาสา นักเรียนมีน้ำใจช่วยเหลือคุณครูในการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการยกเก้าอี้ การเก็บผ้า การช่วยตกแต่งอาคารสถานที่ การประดับเวที การยกจานอาหารให้น้องๆในช่วงพักเที่ยง และการจัดเก็บถาดข้าวอาหารของน้องๆ 3. การช่วยดูแลน้องๆในการเดินแถวทำกิจกรรม เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคุณครูประจำชั้น ในการพาน้องๆอนุบาลเข้าสู่กิจกรรมต่างๆ 4. กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น 5. กิจกรรมพระกุมารน้อยเยี่ยมห้อง โดยมีแกนนำจิตอาสา ที่สมัครใจเป็นตัวแทนในการส่งความสุขให้กับคณะครู พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆภายในสถานศึกษา โดยไม่ได้ร้องขอ และไม่ได้เป็นตัวแทนสภานักเรียนแต่อย่างใด เขียว นักบุญประจำสีคือ มาริยากอเลตตี และไมเคิลมาโกเน หัวข้อ ให้อภัย สโลแกน ให้อภัยด้วยใจรัก โดยเน้นกิจกรรมด้วยการมีนักบุญทั้งสองท่านเป็นแบบอย่าง ในการช่วยเหลือ การให้อภัย การมีมารยาทต่อสังคม การแบ่งปันด้วยหัวใจ ประกอบด้วยกิจกรรมดังนี้
สีเขียวพร้อม สโลแกน3 4ให้อภัยด้วยใจรัก1 2 1 2 1 2 1 2ที่ทะเล สีเขียวพร้อม SISM 3 4 Love Serve Forgive Love Serve Forgive Love Serve Forgive SISM แล้วก็ใช้อภัย SISM 1 2 1 2 1 2 1 ที่ทะเล
1. กิจกรรมนั่งสมาธิ เพื่อเป็นการขัดเกลาจิตใจของนักเรียนแต่ละคน ให้เป็นบุคคลที่มีความใจเย็น และพร้อมที่จะทำกิจกรรมต่อไปอย่างมีความสุข 2. การสวดบทวันทามาริอา ก่อนเข้าเรียนในภาคบ่ายทุกวัน เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักการปรับสภาวะที่กำลังซุกซนขณะช่วงพัก ให้อยู่ในภาวะที่สงบนิ่ง และพร้อมที่จะเรียนรู้ไปพร้อมกับเพื่อนๆด้วยกัน 3. กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด และกิจกรรมวันเด็ก เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนสามารถมีความแสดงออกในการร้องเพลง และการทำกิจกรรมที่ดีๆต่อกัน 4. กิจกรรมการทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อละลายพฤติกรรม การช่วยกันคิด ช่วยกันทำ ช่วยกันแก้ไขปัญหา และลดภาวะอารมณ์ที่มีความแตกแยกระหว่างกัน 5. กิจกรรมเต้นเพลงคุณธรรม เพื่อเชื่อมความสามัคคีระหว่างสี เป็นการรัก รับใช้ และให้อภัย ถึงจะอยู่กันแต่คนละสี แต่เราก็สามารถเป็นพี่น้องกันได้ สีเป็นแค่ตัวกลาง แต่ความรักความผูกพันคือของจริง
และจะคล้องสายใจสัมพันธ์รวมเป็นหนึ่งเดียว